มาค่ะ ต่อคลิปที่สี่นะคะ นั่นคือมีอะไรอีกอยู่ในยาสีฟันหลอดนี้นะคะ ก็คือสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นเลยนะคะ มีปริมาณแทนนินสูงมากนะคะ มีประสิทธิภาพในการช่วยระงับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เช่น กลิ่นฉุนหรือกลิ่น รุนแรงของสารเคมีนะคะ มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นปาก อันนี้คือสำคัญเลยนะคะ เพราะอยู่ในยาสีฟันนี้เลยนะ ต่อนะคะ อันนี้คือความรู้ที่เรียนจากคุณหมอมาเมื่อคืนเลยนะ เพราะคุณหมอเอาตัวนี้ไปดูนะคะ ไปแยกแยะดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ และตรงนี้นะในยาสีฟันของเราเนาะ ตัวนี้ที่บอกเมื่อกี้เนาะ มีน้ำมัน spearmint อยู่ในนี้นะคะ peppermint oil ด้วยนะคะ eucalyptus oil นะคะ จะทำให้กลิ่นหอมเย็นลึกนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นในระหว่าง ระหว่างและหลังการแปรงฟันนะ ระหว่างแปรงฟันและหลังการแปรงฟันเลยทีเดียวนะคะ ช่วยระงับกลิ่นปากและกระตุ้นให้รู้สึกถึงความสดชื่น สดชื่นจริงๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราแปรงฟันเนาะ ในความสดชื่นนี้อยู่ได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ก็คือตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้านี่ตื่นมาน้ำลายไม่บูดเด็ดขาดเลยนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ Clove Oil เนาะ ก็คือน้ำมันกานพลูนั่นเอง ก็เนาะเป็นคนไทยก็จะรู้จักน้ำมันกานพลูใช่ไหมคะ เพราะกานพลูก็เป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อของไทยเราเนาะ เขาตัวนี้จะมีฤทธิ์เป็นยาชาอ่อนๆนะคะ และฆ่าเชื้อโรคได้ดีทีเดียวนะคะ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบของเหงือกและฟัน ลดความไวของผิวเหงือกและฟันต่อสารเคมีต่างๆ บรรเทาอาการเลือดออกตามไรฟันด้วย โอ้โหคือเนาะนี่แค่เฉพาะน้ำมันหอมระเหยนะ และก็ สิบห้า นะคะ อันนี้คือคำถามที่ถามว่ามีปริมาณฟลูออไรด์อยู่ในยาสีฟันหลอดนี้เท่าไหร่นะคะ ฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม คือปริมาณสูงสุดที่อนุญาตให้ใช้อยู่ในยาสีฟันนะคะ สุดยอดไหม ไปหาในท้องตลาดได้เลยนะคะ ยี่ห้ออื่นจะไม่มีฟลูออไรด์มากถึงขนาดนี้ เพราะว่าฟลูออไรด์ราคาสูงนะคะ ราคาสูงแต่ที่นี่เราตั้งใจทำผลิตสินค้าที่นะคะที่ดีที่สุดให้คนไทยได้ใช้นะคะ ในราคาคนไทยนะคะ ดังนั้นเนาะส่วนประกอบอื่นที่ส่งเสริมประสิทธิภาพนะคะ ก็มีโซเดียมนะคะ โซเดียมลอริอีตซาโคซิเบตนะคะ เป็นสารให้ฟองและสารลดแรงตึงผิว ที่มีประจุแบบอ่อนไม่ทำให้ระคายเคืองอ่อนโยนกว่า เอส แอล เอส ปกติยาสีฟันทั่วไปใช้ เอส แอล เอส นะคะ แต่ของเราไม่ใช้นะ เราใช้ตัวที่มันเกิดความอ่อนโยนต่อผิวในปากและฟันของเรานะคะ ก็ลดการระคายเคือง แล้วก็ไม่ได้ให้ฟองเยอะจนเกินไปนะคะ มีความคงตัวให้ฟองดีนุ่มให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวฟันเท่าไหร่คะพี่
ร้อยสิบบาท
ค่ะ มีเดี๋ยวนะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวฟันนะคะ แล้วก็ช่วยทำความสะอาด